ตราปูจับสวะปุนับสลาสปุตินนะไออาวูเดอาวูนัส baby you come with the night หวัดดีวัยรุ่นเมกาหวัดดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะ โคตรหล่อโคตรเท่โคตรตรึงนะครับคนดูวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกมมือถือที่มีชื่อว่า Kingdom the Blood นะท่านผู้ชมนะอันนี้เป็นเกมแบบว่ามาจากซีรีส์เรื่องดังเรื่องอะไรนะ Kingdom ใช่ไหมKingdom นะฮะท่านผู้ชมเป็นซีรีส์เกาหลีที่เกี่ยวกับ สมัยราชวงศ์ในเกาหลีนะท่านผู้ชมนะราชวงศ์โชซอนใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะสมัยยุคราชวงศ์โชซอนที่แบบว่ามีการระบาดของโรคระบาดที่เรียกว่าซอมบอย <laughs> ซอมบี้นะครับคนดูไปโอเค let's go yeah วู้ มาว่าคนดูอย่างแรกนะครับเราจะให้เราเดินก่อนนะท่านผู้ชมนะมันจะมีเวอร์ชันในส่วนของที่เป็นเวอร์ชัน PC กับ Android นะท่านผู้ชมนะแล้วก็ iOS แต่ว่า iOS ยังไม่มามันจะมีให้ลองแค่ PC กับ Android ก่อนนะท่านผู้ชมวันนี้ผมก็ลองแบบ PC นะครับคนดู มาเด้ไอ้น้องstart rolling โอเค starting roll มาเลยเด็กครับ space bar นี่เป็นการลบนี่ว่าโคตรเท่ ไหนทำไงต่อ Basic attack นะ โอเคกดคลิกขวาเพื่อตี ไอ้กดคลิกซ้ายเพื่อตี recover attack มี SP ด้วยนี่ว่าคนดูโอเค แบบนึงแบบนึง กดคลิกขวาเพื่อซับนี่โหดจัดๆผมไม่ได้กดเปิดเสียงนะเพราะตอนนี้มันมีเสียงเพลงอยู่ในเกมนะเพราะฉะนั้นผมจะรอนะมันนั่นก่อนนะครับให้มันแบบเขาเรียกว่าอะไรนะให้มันผ่าน tutorial ไปก่อนนะท่านผู้ชม มาดิ ไหน กดคลิกขวาหนึ่งครั้ง อ๋อเป็นการติด combo นะโอเคมันจะมีคลิกขวานี่เป็นสับปกติคลิกซ้ายจะเป็นในส่วนของการใช้ SP ในการสับนะท่านผู้ชม กด E กด E เพื่อ take down ใช่ไหมโอเค เอ้ย
Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม แจกใหญ่ เติมเยอะได้ลด เติมเยอะได้ลุ้น ฉลอง 500,000 sub แจกยับ 3 ต่อ ครั้งแรกกับ Lucky Coin ยิ่งเติมยิ่งลุ้น ลุ้นต่อแรก iPhone 15 Pro Max add ไลน์เติมเกมทุกๆ 100 บาทก็ลุ้นได้ ลุ้นต่อที่ 2 ยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมบนเว็บที่ร่วมรายการรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ทันที ลุ้นต่อที่ 3 ยิ่งเติมยิ่งลุ้นกับ Richman Coin ใช้ลุ้นรางวัลใหญ่บนเว็บไซต์ richmanshop.com กดลิงก์ใต้คลิปเพื่อไปลุ้นกันเลย
เอื้อ ลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะคนดูนะเกมมันค่อนข้างที่จะโหดร้ายรุนแรงเหลือเกินนะเนี่ย <laughs> เอาว่ะเอาว่ะมาดิ โอเคกด drop ของกดเก็บของนะครับ เนี่ย สู้ก็ซอมบี้พอต้องสู้กับคนด้วยนะคนดู โอเคไปจุดต่อไปนะครับนี่เอ้ย มันมีให้เล่นในส่วนของอันนั้นด้วยนะ คนดูมือถือนะครับ starting zombie tutorial นี่จะสู้กับซอมบี้นะครับ คนดูมาดิ ซับเลยซับหมดไม่สนเมียใคร มาดิมาดิ นี่เลยครับสวยโอ้ยโดนกัด บากะ บากะ ไอ้เจ้าซอมบี้เนื้อร้าย ผมว่าสมัยก่อนคนสมัยก่อนน่าจะใช้โด่งใช้ดาบอะไรเป็นเยอะนะเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องกลัวหรอกนะครับซอมบี้เยอะๆเนี่ย ยกเว้นแต่ว่าอะไรนะ แม่งมีเป็นหมื่นตัวอะไรอย่างเงี้ยนะ ว่าคนสมัยก่อนน่าจะแบบใช้ดาบเก่งกันนะใช้อาวุธติดอาวุธระยะใกล้เก่งนะครับ โอเค ตักน้ำมาแดกก่อน อ๋อชำระร่างกาย เอ้ยพวกซอมบี้ใน Kingdom มันแพ้น้ำนะคนดูมันเป็นปรสิตนะ แต่ผมก็งงมันแพ้น้ำแล้วตอนนั้นแม่งมันไปทำต้มเล้งตอนแรกได้ไงวะกูงงไม่เข้าใจ โน่คนดูมันก็โดนน้ำเหมือนกันนะน้ำร้อนซะด้วยประเด็นน่ะ โอเคกด Q ไปฮิวนะฮะ มาว่า starting โอเคไป กด E อ๋อไปที่ประตูแล้วกด E นะ เย้มาดิ โคเต อันที่ผมเล่นอยู่มันเป็นในส่วนของ demo นะท่านผู้ชมนะ demo นะครับ นี่อุ้ยมีสายให้เล่นให้เลือกด้วยนะรีชางนี่สายดาบนะท่านผู้ชม แล้วก็ อะไรนะเอชินนะครับสายธนูเชด เล่นตัวไหนดีคนดู นี่สายธนูเป็นผู้หญิงนี่หว่ากูเป็นผู้ชายดีกว่า <laughs> นี่เลือกได้นะเลือกใส่ นี่ได้นะครับเชดต้องเป็นสายดำว่ะ ไม่เอาดีกว่าเสื้อสีม่วงอ่ะสดใสดีฮะ นี่เลือกได้นะเลือกหน้าตรงหน้าตาได้นะเฮ้ยมันต้องอย่างนี้แน่ดีแล้ว save เลย select เลยนี่ตั้งชื่อก่อนนะครับ บิ๊กโคก ชื่อนี้ จะเลื่องลือไปถึงจักรวรรดิ โชซอน <laughs> ไม่ใช่จะเลื่องลือไปถึงพวกเราซอมบี้ที่เจอกับพี่ เพราะพี่จะซับทุกตัวที่โผล่เข้ามา มา เฮ้ยเอาแล้วว่าเอาแล้วว่า นี่โหดจัดคนดูภาพแม่งสวยจริง อันนี้เจอกับคนนะฮะคนดูนะลงมาดิ นี่ดิมาดิหลบครับสวย ต้องระวังนะครับคนดูโอ๊ยเอ้าแม่งเอ้ยโดนหอกตัวนี้เลือดกระลด โอ๊ย นี่เนี่ยครับสวย สวยนี่เนี่ย เอาดิ มาดิมาดิ อุ้ย สับเลย อุ้ย อย่างกับ Souls-like เลยเกม Souls-like เลยนะนี่แบบนี้คนดู โอ้ย ตีไม่น่ามดคนดูลบก่อน จะตุยกูจะตุย อะไรวะเลขหนึ่งคืออะไร มาเด้มาเด้มันมีเวลาต่อสู้เลยนะนี่คนดู เฮ้ยเดินไม่ เราเดินเข้าพวกหนามพวกนี้ไม่ได้นะคนดูนะแต่ว่าพวกเนี้ยตีได้นะครับพวกกล่องไอ้พวกไอ้เนี้ยตีได้เก็บของเนี่ยแถวเนี้ย นะครับเนี่ยตรงนี้ก็ตีได้นะคนดู นี่ไม่ใช่หายอยู่เนี่ย เออเย่ตีหายโอ้ยมันตัวทิ่ม เฮ้ยหลบก่อนโอ้ชวาบ ชวาบนี่ ตับแรกตับแรก สวยติด combo วิ วิหลบก่อนครับ หนึ่งสองวิ สามติด combo นี่เป็นไงล่ะ takedown ครับคนดูถ้าเราทำมันติด combo ได้นะกดคลิกซ้าย2ครั้งคลิกขวา1ครั้งนะคนดูนะ วิ ติดวิ โดนลบวิ มันไม่มีกันหรอวะ นี่เนี่ยนี่เนี่ยเป็นไงล่ะ เสียบซับมดไม่สนเมียโอ๊ยโอ๊ยแรงแรงเนี่ย อายานี่เลยครับมานี่ มันไม่ได้อรรถรสเลย feel มัน ไม่มา แป๊บนึงนะคนดู มาว่ามาว่าเอ้ยเสียงเพลงผมเปิดไม่ได้นะคนดูนะมันนั่นเกินไป เดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์ นี่เลยครับสวยหุย โอ้ย โอ้ย เจ็บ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 แป๊บนึงโหลด stamina ก่อน เอาว่ะเอาว่ะนี่ โอ้ หลบโอ้โหหลบไม่พ้นแน่มันต้องกิ้งลบอย่างนี้คนดู ถ้าเราใกล้ๆตรงนั้นไม่ได้เป็นไงล่ะสับเลย ตัวตรึง นี่จบแล้วสกอร์ 8,900 โอเค ว่าได้รับของอะไรด้วยนะฮะ เอาว่าตึงจัดเดี๋ยวอย่างแรกผมต้องปรับเสียงเกมก่อนนะขออนุญาตแป๊บหนึ่ง ตัวเกมใน setting มันจะมีภาษาไทยด้วยนี่ว่าคนดูนี่โอ้มีภาษาไทยด้วยว่าแรมจัดเอาดิเอาดิคนดูเลยตอนนี้ผมเปิดเสียงเพลงได้แล้วนะคนดูนะ นี่ ต่อไปมันให้อันนี้เป็นในส่วนของหน้าล็อบบี้นะนี่รับของได้กิจกรรมต่างๆเชดเฮ้ยเอาว่า เป็นเกมที่น่าสนใจเหมือนกันนะเนี่ยอันนี้มันยังเป็นในส่วนของ test อยู่ไหมคนดู น่าจะเป็นอย่างในส่วนของ test อยู่นะเป็นแบบยังเป็น test beta อะไรพวกนี้อยู่นะยังไม่ได้เปิดจริงนะครับ แต่โอ้โหแต่ระบบดีนะเนี่ย นี่เปิดให้เล่นบน Steam กับ ในส่วนของมือถือนะครับ โลหิตราชวงศ์โอ้กูรับทั้งหมดเลยตอนนี้รับของก่อนนะครับคนดู ผมว่าของพวกนี้น่าจะเอาไปตีอาวุธได้นะดูจากทรง
Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม แจกใหญ่ เติมเยอะได้ลด เติมเยอะได้ลุ้น ฉลอง 500,000 sub แจกยับ 3 ต่อ ครั้งแรกกับ Lucky Coin ยิ่งเติมยิ่งลุ้น ลุ้นต่อแรก iPhone 15 Pro Max add ไลน์เติมเกมทุกๆ 100 บาทก็ลุ้นได้ ลุ้นต่อที่ 2 ยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมบนเว็บที่ร่วมรายการรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ทันที ลุ้นต่อที่ 3 ยิ่งเติมยิ่งลุ้นกับ Richman Coin ใช้ลุ้นรางวัลใหญ่บนเว็บไซต์ richmanshop.com กดลิงก์ใต้คลิปเพื่อไปลุ้นกันเลย
ตรงแล้วเนี่ย อันนี้อะไรคำพงคำพีนี่ไงว่าแล้วโจมตีพื้นฐานเราอัปเกรดได้นะ ถ้าโจมตีพิเศษโจมตีต่อเนื่องเนี่ยเห็นไหม โอ้ เอาโจมตีพื้นฐานดีไหม อัพเลเวลสักหน่อยนี่ เย้ นี่มันจะมีบวกขึ้นมาโหบวก140เลยอ่ะโหดจัด ฟันแนวขวาง นี่มีบอกมีตีโชว์ให้ดูด้วยนะ เนี่ย ฟันขึ้นลงอย่างเงี้ยเห็นไหม นี่ฟันอันนึง นี่จะมีแบบบอก combo นะถ้าเราตีปกติโอเคได้อยู่ได้อยู่มีเงินอยู่10,000ผมคิดว่าของพวกนี้น่าจะต้องเอาไปใช้แน่นอนเลยนะเพิ่มเลเวลทักษะได้อะเมื่อกี้ที่เพิ่มไปแล้วนะครับ มา เข้าต่อสู้เลย โอเค อันนี้เป็นเวอร์ชั่น test นะนี่คนดูนะ มาแล้วว่ะ <coughs> ภาพถือว่าสวยนี่ผมปรับภาพสุดเลยนะ มาดิน้อง เอาว่ะ เฮ้ย มากันเต็มเลย โอ้โหทั้งฝูงเลยว่ะ มากันแล้ว บายกัน ไม่เอาหน้า ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยเนี่ย โอเคได้สู้แล้วนะคนดูนะตอนนี้ โอ้ยเสียงดังโคตร ลงมาหน่อย อุ้ย สวยอุ้ยโจมตีธรรมดาโอ้โหโดนแดก สับเลย ไหนมันอยู่ตรงไหนอีก เราติดพิษแล้วนะคนดูนะตอนนี้ โอ้เสียงแม่งก็ยังดังอยู่ดี โอเคอันนี้ได้อยู่ นี่เป็นไงล่ะสับ สวยสวยเอาดิ นี่มันคืออะไรนี่ นี่ครับสวยโดนหลบ สวยครับหลบ สับสับปกติก็แรงโอ้ว่าแล้วเราต้องมีจังหวะสเต็ปจุกด้วยนะนี่เนี่ย สวยสวยโอ้ฟันธรรมดาก็แรงอยู่แล้วนะครับ มันฟันไม่นั่นหมดนะ โอ้ยโดนจับจนได้ เป็นไงนะ combo สักหน่อย ผ่านตรงนี้ให้แตกก่อนนะครับหาของเราต้องไปที่ค่ายแคมป์นี่นะ สับก่อนเลย สับอุ้ย สวยมันจะมีจังหวะให้เราเข้าด้วยนะคนดูนะต้องเล่นดีๆฟันต้นไม้ฟันตรงนี้ก่อน นี่มันจะมีทิศทางบอกเลยนะคนดูนะ สวย สวยไปคลิกขวาทีเดียวนี่ตายเลยนะเนี่ย นี่มิติ combo ฮิวก่อน ปั๊บหลบครับ นี่นี่เดี๋ยวเป็นไงล่ะตับโดด ตับโดดว้ายโอ้โดน แรงแรงอยู่นะ สวยครับ เจ็บอยู่เจ็บอยู่ สวยฟันโอ้ฟัน skill แรกแล้วนี่ก็เกือบตายอยู่นะคุณดูถือว่าแรงอยู่ นี่เนี่ยครับ นี่เนี่ยครับ โหดจัดจัดโหดจัดจัด มาแคมป์ค่ายตรงนี้นะโอ้มีตัว มีซอมบี้ฮ่องเต้ มีซอมบี้ฮ่องเต้ด้วย ซอมบี้เจ้าหญิงโอ้โห สับนี่เพื่อเอา stamina นะ นี่เนี่ย สวย takedown ครับเวลาเราสับ takedown ได้นะท่านผู้ชมนะเอาว่ะเอาว่ะเอ้ยโคตึงโคตึง แต่หน้าจอโอเคโหของดีเหมือนกันนะเนี่ย ด่านต่อไปครับ โอ้ได้มา2สมุดเอาไว้ไปอัพเกรด skill นะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวผมมาอัพเกรด skill ก่อนนี่มีภารกิจนี่รับภารกิจก่อน รับพวกนี้ทั้งหมดก่อนโอเค อันนี้คืออะไรอะรับ อ๋อ ตัวนี้คืออะไรอ๋อนี่คือตัวเรานะโอ้เราสามารถใส่อาวุธอะไรพวกนี้ได้นะนี่คนดู มียันด้วยมีเครื่องแต่งกายอ่ะอู้ โคตรเท่เลยอ่ะ ใส่ได้ไหมเนี่ยติดตั้งโอ้แม่งมันจะแบลพูดว่ะ <laughs> มันไม่เข้าทีมนะคนดูนะอย่างนี้ เอาว่าอันนี้อะไรบท3เราต้องเล่นบท3นะท่านผู้ชมนะแป๊บนึงผมขออัพในส่วนของ skill เพิ่มสักหน่อยอันนี้คือทักษะตีปกตินะ กำลังติดตั้งโอเคอันนี้ ฟัน2ฟันเป็นแนวขวาง โอเค อันนี้อัปเกรดได้ไหมนี่อัปเกรดได้คนดูนะผมลงสูงสุดอะ นี่เป็นเลเวล6เลย เลเวล5นี่มา ถึงจัด145ได้กำลังภายใน10โอเคถ้าฟันปกตินะ ฟันปกติมันจะได้ stamina มานะโอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวเกม Kingdom The Blood นะท่านผู้ชมนะ มีในส่วนของมือถือ Android ก่อนนะครับ แล้วก็ในส่วนของคอมพิวเตอร์ PC นะท่านผู้ชม ลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะสำหรับใครที่อยากโหลดมาเล่นนะครับ ก็อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าเคอตึง
Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม แจกใหญ่ เติมเยอะได้ลด เติมเยอะได้ลุ้น ฉลอง 500,000 sub แจกยับ 3 ต่อ ครั้งแรกกับ Lucky Coin ยิ่งเติมยิ่งลุ้น ลุ้นต่อแรก iPhone 15 Pro Max add ไลน์เติมเกมทุกๆ 100 บาทก็ลุ้นได้ ลุ้นต่อที่ 2 ยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมบนเว็บที่ร่วมรายการรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ทันที ลุ้นต่อที่ 3 ยิ่งเติมยิ่งลุ้นกับ Richman Coin ใช้ลุ้นรางวัลใหญ่บนเว็บไซต์ richmanshop.com กดลิงก์ใต้คลิปเพื่อไปลุ้นกันเลย